ผมอาจารย์ณที สัมปูรณพันธ์ คณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ ในนามของคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่าน เนื่องในโอกาสพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2566 จากผลการที่บัณฑิตและมหาบัณฑิตได้ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจใฝ่ศึกษา จนประสบความสำเร็จ ในการนี้กว่าจะได้วิชาความรู้ ความสามารถ ผ่านสถานการณ์ต่างๆ อันจะเป็นบทเรียนหนึ่ง ซึ่งเป็นการเสริมสร้างทักษะ ประสบการณ์ให้กับชีวิต หลังจากนี้บัณฑิตจะได้เข้าสู่ประสบการณ์ในการทำงานจริง สิ่งที่ได้จากการศึกษาเรียนรู้จะเป็นพื้นฐานให้บัณฑิตสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริง นอกจากนั้น บัณฑิตควรพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ เพื่อให้ปรับทันได้ต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อตนเองและต่อผู้อื่น เป็นพลเมืองโลกที่ดีต่อไป ตามวิสัยทัศน์ของคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่ว่า เป็นคณะชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านศิลปะ การออกแบบ และสถาปัตยกรรม บนพื้นฐานภูมิปัญญาล้านนา ซึ่งสอดคล้องกับพลวัตทางสังคม สุดท้ายนี้ ขอฝากคำปรารถนาดีให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่าน จงประสบความสำเร็จ มีความสุข สุขภาพที่ดีสืบไป